สวัสดีครับป๋องแป้งสมุนไพรนะครับผมวันนี้พาพี่ติ๊กมาถ่ายดอกกล้วยไม้ดินนะครับฉัตรมรกตแต่เราเจอต้นมันต้นเดี่ยวๆครับไม่สวยแต่ว่าผมมาเจอ ข้าดอกเข้าพรรษาซึ่งเป็นอีกสีเหลืองอมส้มๆครับซึ่งเป็นสีใหม่ที่ผมไม่เคยเห็นนะครับเป็นช่อแบบแปลกๆมาดูกันครับว่าเขาเป็นแบบไหนครับ นี่ครับ นี่ดูความชอบของเขานะ ตอนแรกผมว่าผมจะไม่ถ่ายแล้วนะครับว่าผมถ่ายดอกเข้าพรรษาเยอะแล้วแต่เขาเป็นสีใหม่อีกแบบใหม่อีกหนึ่งท่านผู้ชมเป็นสีแบบนี้ ส้ม อมส้มอมเหลืองนะครับนี่เขียวๆเหลืองเหลืองส้มๆซึ่งลักษณะดอกเขาก็ แบบนี้ครับ เป็นแบบใหม่ ถามว่าสวยไหม มันก็สวยแบบ สวยเท่ากับเป็นช่อๆ สีชมพูไม่ได้เนาะแต่แบบนี้เขาก็ดูมีความแปลกดูความเป็น ดูเราหงรูเหมือนหงเหินอยู่ดูเกสรเขาสิครับดูเกสรเขา นะครับผม ลักษณะเขาก็อย่างนี้นะครับผมขึ้นเต็มไปหมดเลยแถวเนี้ย เนี่ยครับเนี่ยเต็มไปหมดเลยสีนี้ล้วนๆเลย เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับผมมากครับนี่ ครับนี่ครับ ซึ่ง เนาะ คนนิยมไปปลูกเยอะนะครับยอดวิวเยอะมากจริงๆยอดวิวผมเยอะอยู่นะครับขณะผมทำใหม่ๆนะครับ ยอดวิวดอกเข้าพรรษาเยอะอยู่นะครับคนชอบดอกอันนี้เยอะนี่อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่ให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับนี่ครับ นี่ขึ้นป่าแบบนี้เลยครับมากับพี่ติ๊กพี่ติ๊กอยู่ด้านนู้นครับ เดินหากล้วยไม้ดินอยู่นะครับพี่ติ๊กอยากถ่ายกล้วยไม้ดินพันธุ์สัตว์มรกตนะครับอยู่ในแถวบ้านผมก็มีนะครับผม นี่แต่ชนิดนี้ผมยังไม่เคยเห็นนะครับ ผมก็ว่าผมไม่ค่อยได้อยู่บ้านนานเนาะผมก็เลยว่ามันเป็นพันธุ์สายใหม่พันธุ์แบบใหม่ขึ้นมาหรือเปล่าทำไมสีมันเป็น ดอกแบบนี้ขึ้นมานะครับนี่สวยครับ สรรพคุณเขาก็ไม่มีอะไรมากครับผมนำเง่าของเขา นะครับผมฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ดีนะครับนี่ เชื้อแบคทีเรียนี่นิยมเอาไปทำสบู่และแชมพูสมุนไพรนะครับสมุนไพรถ้าจะทำสบู่กับแชมพูต้องมีสองตัวนี้เข้าไปผสมด้วยเพราะเขาฆ่าแบคทีเรียได้ดีนะครับผมสรรพคุณเขาแค่อย่างเดียวครับผม ฆ่าแบคทีเรียนะครับผมนี่ครับ มีเป็นป่าเลยดูสิครับนี่ นี่แหละครับนี่ ดูแบบดอกเก่าแบบที่เราเคยเห็นกันบ่อยประจำเนาะดอกเข้าพรรษาที่เราเห็นหงเหินสมัยนี่ครับนี่แบบนี้ครับที่เราเห็นกันตามหัวไร่ปลายนาเราเนาะ แต่ในป่าโคกจะไม่เป็นสีชมพูเป็นสีแบบ สายพันธุ์แบบดอกแปลกๆใหม่ๆมาเยอะเลยนะครับนี่ครับป่าแถวบ้านผมครับสมุนไพรมีเยอะ ครับผมนี่แบบนี้เลยครับนี่ ใครสนใจสมุนไพรตัวไหนก็ทักมาได้นะครับผม วันนี้ตามหาดอกกล้วยไม้ดินให้พี่ติ๊กครับแต่ยังไม่เจอครับที่สวยๆถูกใจแกอยากจะถ่ายนั้นยังไม่เจอครับเจอต้นไม่ค่อยสวยครับ ผมว่าจะเอาไปปลูกนะเพราะว่าฉัตรมรกตเขาออกดอกสีเขียวปลายเหลืองกลายเป็นแบบ เหมือนมรกตนะครับก็สมกับชื่อเขาจริงๆเขาสวยจริงๆเดี๋ยวถ้าผมเจอดอกสวยๆผมถ่ายให้ดูนะครับ ครับผมครับ นี่ครับ เดินมาเจอหัวค้อนกระแตนะครับผมหรือว่าข้าวเย็นใต้นะครับผม นี่ครับ ลักษณะต้นเขาดูสิครับนี่ ดันไปกับราบกับดินเลยนะครับผม เป็นสมุนไพรดีอย่างนึงนะครับผมแก้โรคมะเร็งครับแถวบ้านมีเยอะครับเยอะครับนี่ ข้าวเย็นใต้มีเยอะมากเยอะจริงๆครับ หัวค้อนกระแตนะครับผม นี่ครับท่านผู้ชม นี่คือฉัตรมรกตนะครับแต่เขามีอยู่ต้นเดียวครับผมไม่ค่อยคือ ดูครับลักษณะดอกเขาเนาะเขียว อมเหลืองเกสรสีเหลืองมาเลยสวยครับนี่ ออกเป็นสีเหมือนสีมรกตเลยนะครับเป็นกล้วยไม้ดินครับสูง 5-10 เซนเท่านั้นเองนะครับผม นี่แหละครับผมเดี๋ยวผมรอบหน้าผมหาเจอเยอะๆเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูใหม่นะครับครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมสนใจสมัยตัวไหนก็ทักทายมานะครับป๋องแป้งสมุนไพรครับผมขอบคุณนะครับอย่าลืมกด subscribe ติดตามด้วยนะครับ กดที่กระดิ่งด้วยนะครับผมเผื่อจะพลาดคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับเอาฝากสิ